กะว่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้วะ เลิกเล่นยังไม่ได้ คลิปมันน้อยไปนะครับคลิปมันน้อยไป ใส่ชุดให้นางหน่อย สวมหมวก ใส่เต็มที่ครับเป๋านี้ใส่เต็มที่บอกเลยเฮ้ยหัวม้า ไม่หัวม้าไม่ที่ หน้ากากก็มา ต้องโหลด เชี่ย ชุดนี้แล้วกัน กระเป๋าใหม่กระเป๋าใหม่ ใส่กระเป๋ากางเกงนี้ เกิดไม่มี พอแล้ว เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับ ด่านอะไรไม่รู้เล่นหมด จัดอันดับเหรอ คลาสสิก ปริศนาโบราณคืนชีพ อะไรวะ ไม่รู้กูเล่นอย่างเดียว เข้าโคตรนาน ต้องตัดออกเลยนะครับนะ ตัดออกบางส่วนเลย นานไปบางเฮีย <laughs> มันโหมดจัดอันดับหรอวะผมไม่รู้นะ ผมอยากเล่นด่านใหม่ๆไง โอ้จัดอันดับจริงๆว่ะ มาจัดอันดับเนื้อหาเนี่ยกูเล่นหมดแล้วแหละไม่ใช่ปัญหาหรอก ปิดเสียงดิเฮ้ย เปิดหาพ่องไม่เปิดเสียงนะไม่เปิดไม่เปิด วันนี้เรามาอะไรนี่ อะไรไม่เข้าใจอ่ะ มีกี่คนผู้เล่นแม่ง80คนเข้าไปแล้ว84 85 86อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุลตร้าแมนเหรอ <laughs> อุ้ยลองหาพ่องไอ้สัตว์ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน เลอะเทอะเลอะเทอะ อุ้ย <coughs> เอาอะไรอ่ะ <coughs> เอาอะไร มึงทำไมอ่ะมึงจะทำอะไร จับก็ไม่ได้โอ้อ่อนนี่หว่าไอเวน ทำให้เราเสียวเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ให้เราเสียวเล่นไปงั้นๆนะ <laughs> เอ้าสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะสัตว์ประหลาดหาย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเกาะ เปลี่ยนเกาะมาใช่ ก็นึกว่าตีไม่ใช่ตีดิสู้กันอยู่ที่ทะเลทรายไงเฮ้ย นั่นไงนั่นไงมีอยู่มีอยู่อยู่นั่นอยู่นั่น ยังไงดีวะ ทะเลทรายอยู่นั่นนะใช่ไหม มันเหมือนอะไรวะ เหมือนซากปรักหักพัง <laughs> ปรักหักพัง ผมจะอัพคลิปแค่ครั้งเดียวนะครับ เพิ่มเสียงแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าผมเพิ่มเสียงอัพคลิป2ครั้งไงแล้วเสียงมันไม่ดีนะครับเสียงมันซอด เสียงมันดังโหดเกินไปนะครับฟังไม่รู้เรื่อง นะครับโอ้ยเหี้ยโอ้ย มึงพากูลงแรงจังวะ พากูลงแรงแรง ฟาร์มด่วน กระสุนปืน เอามาให้หมดเอาอะไรมาให้หมด ไปข้างบนก่อนข้างบนก่อน autopilot เล่นยากจังวะ เป็นอะไรวะเนี่ย เอ้า auto ดิ กูเปิด auto แล้วไอเวน เอ้าของก็ไม่มีแม่ง บ้านหลังนี้หน่อย เอาอุ้ยเหี้ยใครยิงวะ ใครยิงกูหรือเปล่า อุ้ยนั่นไงนั่นไง อุ้ยไอ้เหี้ย เจ๋งครับพี่ เก็บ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  ใครยิงกูไม่รู้ละพี่นี่ ห้าวมากไอเวน ต้องตามเพื่อนไปอ่ะ ยุงกัดด้วย ยุงมาจากไหนวะ ตั้งค่าเอง auto ดีสัตว์ เปิด auto แล้วไม่ auto ให้เราเลย Thank you thank you ยังไงวะ ทำไมผมไม่เปิดเอาได้อยู่นี่วะ <laughs> ไปหาหมายเลขหนึ่งแล้วกัน หมายเลขหนึ่งน่าจะเก่ง หุ้ยตกใจ ยุงกัดยุงกัดเปลี่ยนที่แป๊บ ยุงกัดน่ะ ป้าเอ้ย เฮ้ยอะไร ของน่าจะหมดแล้วล่ะ ยุงกัดกูไอ้เวร ไปไหนดีวะ แป๊บนึงนะ ต้องเปลี่ยนที่อัดแล้ว เปลี่ยนที่แป๊บเปลี่ยนที่แป๊บ ยุงมันกัดนะครับอยู่ข้างล่าง ยุงโคตรเยอะอะบ้านผม โอ้ ตายตาย เอามา ก็มาอัดตรงนี้แทนแล้ว โอ้ อัดข้างบนแม่งเลย ร้อนก็ร้อนวะ ไอเวียน แม่งมานี่ก็มียุง อยู่นี่ก็มียุง มีแต่ยุงวะไอ้เหี้ย ยุงระบาดอะ ยุงระบาดยุงโคตรเยอะเลย จะเป็นไข้เลือดออกตายตอนนี้ ไปที่ใหม่ก่อน ย้ายไปย้ายมา ย้ายไปย้ายมา ย้ายสดๆไม่มีตัดนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อ แบบนี้เลย ผมจะทำให้มันเป็นคลิปยาวๆนะครับผมไม่ทำแบบว่าตัดไปตัดมานะ เฮ้ย น้ำมันไททัน ไททันแบกเหี้ยอะไรวะ ตามมันไป บ้านหลังนี้มึงเอาแล้วใช่ไหมอะ เกลี้ยงตึ๊บ เฮ้ยยังมีของอยู่โอเค ปีนกำแพงยากไหม ไป ดื่มน้ำก่อน เสริมเกาะก่อนนะครับ ไก่คันทำแมวเลยวะ ไก่คันนะครับขอไปไก่คัน ให้พี่ไปด้วย ให้พี่ไปด้วยไอ้น้องใจเย็นๆ <laughs> ไม่รอกูเลย ไปลุยเลยคู่หู เฮ้ยใครยิงกู เอาเหี้ยเหยียบเลย เถื่อนยังวะ <laughs> มึงยิงกูกูเหยียบเอาอย่างนี้เลย ใจเย็นใจเย็นน้องน้องใจเย็น เติมเลือดแป๊บ โอเคอูมามิ มึงเก็บอะไรอ่ะ ให้กูนั่งรอแล้วกัน เก็บอะไรก็เก็บเถอะ ไก่มันจะขันทำไมวะ เกรงใจกูหน่อยอัดคลิปอยู่ ไม่น่าได้ยินนะครับเสียงรถดังอยู่นะ ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้แนะนำให้เปิดคลิป เปิดเสียงคลิปสุดๆนะครับเปิดเสียงให้มันดังๆอ่ะ เพราะว่าผมอัพคลิปแค่รอบเดียวไง อัพสองรอบแล้วเสียงมัน ว่ายังไงมันช็อตน่ะมันออกแนว เบอร์บาบาน่ะเข้าใจไหม ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้นะ จะเป็นต้องทำแบบนี้ ขออภัยล่วงหน้าเลยเสียงอาจจะเบาไปนะอีกนึง เฮ้ย ซากมัมมี่ฮีโร่ไปกันเลย ระเบิดควันกูไม่เอา กล่องซูเปอร์ฮีโร่หมดแล้ว เปลี่ยนปืนดีกว่านะ เชี่ยลูกกระสุนน้อยไม่เอาไม่เอา ผมว่าเอาปืนนี้น่าจะดีสุดแล้ว เดินหาอะไรให้มันไม่มีให้เอาแล้วนะจริงๆ ผมเอาปืนที่มันกระสุนเยอะๆนะครับ ดีไหมวะเอาปืนนี้ดีไหมดีไม่ดีไม่รู้ละไม่มีให้ใช้แล้ว ต้องเอาแบบนี้แทนแล้วนะครับ เพื่อความสบายใจ เก็บด้วยน้องมีแต่ปืน First Aid ไม่ กระเป๋าไม่ดีเหมือนกัน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปดีกว่า รอพี่ด้วยไอ้น้องใจเย็น ไปเลย อ๋อขับติดขับติด ติดขัด ไปหาเพื่อนเถอะนะเอาจริงไปหาเพื่อนเถอะนะ กูฆ่าได้ตัวเดียวเล่นมาเนี่ย <laughs> ยังไม่เห็นที่อะไรเลย มึงพากูไปหาคนได้ไหม เล่นแบบนี้มันน่าเบื่อนะ มันต้องบวกเข้าใจไหมว่าต้องบวกเพื่อน อุ้ยไททัน ไททันหรือ มัมมี่วะ เสียงอะไรอย่าบอกนะว่าฝนตกอ่ะ ฝนตกนี่กูร้องอะนะเอาจริง จะตกเถอะกูไหว้อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกตอนนี้ไม่ใช่อะไร เอามึงให้กูบ้านแรกโอเคเอาบ้านแรกก็ได้วะ บ้านแรกหรือบ้านสอง ระเบิด thank you เปลี่ยนระเบิดถือระเบิด แบบนี้ดีกว่า อย่าถือระเบิดควันนะมึงก็เวนแล้วก็ตายห่า ต้องเปลี่ยนปืนแล้ววะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ลูกกระสุนน้อยกูก็เอาวะ ใครยิงกูใครยิงใครไม่ใช่ใครยิงกู เก็บมาเก็บมา โอ้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้ว ปืนนี่ดีกว่าไอ้เวนไปกันเลยคู่หู กูไปอยู่ไหนก็มีแต่ยุงอ่ะยุงมึงตามกูมาทำไมเนี่ย กูเนื้อหอมขนาดนี้เหรอไอ้เวน เลือดข้ามันหอมหวานขนาดนั้นเลยเหรออนาคิน เลือดของข้ามันหอมหวานขนาดนั้นเลยเหรอ หอมหวานน่าไม่ใช่นะครับ <laughs> พูดมั่วแล้วพูดหาอะไรวะ เอาเพื่อนกูไปไหนวะ กูหาอะไรอยู่ตอนนี้ เพื่อนร่วมทีมอ่ะ เอา เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ไอ้ใครยิงใครยิงใครยิง ใครยิงเฮียอะไร เอ้า มีแต่เสียงแต่ผมไม่เห็น เลข4ไปนู่นแล้ว เอ้าเลข1ก็ไปแล้ว เห็นพี่ไหมน้องหลาม ไปเลยน้องหลาม จะฆ่ายุงมาจากไหนเนี่ยไอ้ยุงเวน มึงเกะกากู ไปเถอะเขาเก็บหมดแล้วไอ้เวนเขาเก็บหมดแล้ว เอ้าเดี๋ยวนะมันเลื่อนตามมันมาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูคิดไปเอง <laughs> ไอ้ยักษ์ไททัน แบกหินต่อไป เราเล่นโหมดจัดอันดับใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเวนนี่มึงเล่นที่อะไรของมึงเนี่ยฮะ ขับดีๆหน่อยรถนะเราเตะเลยกูเตะมึงนะ <laughs> เถื่อนไว้เถื่อนเกินเถื่อนเกินใจเย็นใจเย็น ให้ผมเอาตัวอัดคลิปมาลงนี่ก่อนโอเคประมาณนี้ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นี้ เอ้ากดหลอนต้นไม้เฮ้ยน้ำมีอะไร เฮ้ยมาลงน้ำได้หรือเปล่าวะ มึงจอดรถทำไมอ่ะ ให้สงสัยว่ามันลงน้ำได้ไหมวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ มึงพากูดูก่อนได้ไหม มึงพากูมาเล่นน้ำหรือไงมึงไป มอเตอร์ไซค์นี่หว่าเอเวนที่เท่ อ้าวช่างแม่งไม่เอาก็ได้วะไปไปไปขับต่อไป มึงจะขับไปไหนกูจะรู้ตอนนี้ ผจญภัยต่างมิติโอ้ย อีก2-3คนไปไหนวะ อ้าวเอารถคันใหญ่แล้วเหรอเอาไปไปคันใหญ่ก็คันใหญ่ไปเลย โอ้มันจะขึ้นได้หลายคนไปรับเพื่อนไปรับเพื่อน ไปรับเพื่อนพ้องหน่อย มาทำหาอะไรวะเนี่ย มาขี่รถเล่นใช่ไหม ขี่รถเล่นหรือมาทำอะไร <laughs> เดินมาตั้งไกลยังไม่เห็นหาอะไรเลยอะ ยังไม่เห็นแม้กระทั่งคนเฮ้ย กูฟักฟงไฟแล้วมึงตามกูมาใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้ยักษ์ ไอ้ขุนยักษ์ ขันทำไมวะไอ้ไก่เวนแล้วกูต่อยเลย สวย Thank you teacher I am motherfuck you oh yeah ไปกันเลย ขึ้นเขา เอ้ยมึงขับดีๆขับขึ้น <laughs> ขับมาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ขับรถแบบนี้ไม่ได้นะตำรวจจับนะไอ้เวร <laughs> โอ้โห เอ้ยไปเลยคู่หูไอ้น้ำฟักอยู่ เหลือ38คนแล้วคุณยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ <laughs> ฆ่าไปตัวเดียวอ่ะ <laughs> โอ้ ไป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 หาคนหน่อยหาคนหน่อย ถ้าผมเปิดไมค์มันจะ เสียงคลิปมันจะไม่เข้านะครับ มันเปิดไมค์ไม่ได้นะ เปิดไมค์คุยด้วยไม่ได้เสียงมันจะเงียบเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมทำไม่เป็นอ่ะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ เราก็ต้องเล่นพูดคนเดียวไปแบบนี้นะครับ <laughs> ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นเขาขึ้นเขา ปีนขึ้นไปความพยายามของมึงเนี่ย กูยอมเลย <laughs> รถน้ำมันหมดหรือเปล่า <laughs> อุ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย สงสัยอะไรกันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I am เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยมันเก่งนะเนี่ยไอสัตว์ กูก็ขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่ามึงเก่งคนเดียวเลย เอาไอ้เหี้ย เอาออกยังไงวะเอาอี <laughs> ออกยังไงอ่ะกูต้องเมฟต้องเมฟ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  เอา ล็อกหมอนล็อกหมอนล็อกหมอนพ่อง คือออกไม่ได้ <laughs> ช่วยกูด้วยเอาออกได้เลยวะ โอ้เหี้ยขึ้นยังไงวะ รู้แล้วมันต้องหันข้างใช่ไหม มันต้องหันข้างนะครับ ถ้าหันหน้ามันจะเข้าไปให้เราเลย อ้าวกู กดมั่วอีกเวนเอ้ยควาย เอาขึ้นยังไงวะ I help I help I help ความพยายาม อยู่ที่ไหนความบรรลัยอยู่ที่นั่น ไปกันเลย สวย เราเองก็ทำได้เหมือนกันความแข็งแกร่งน่ะ ไม่ใช่แค่นายหรอกนะอนาคิน อนาคิน อย่าคิดว่านายเก่งคนเดียวนะเราก็จะขึ้นให้ได้เหมือนกัน ความมันนะมันต้องเล่นเป็น สวยสวย มึงพากูมาบักเฉยเลย กะว่าจะเล่นกับคนวะ กะว่าจะเล่นกับคนมากูมาบักไอเวน เล่นที่ว่ามายิงคนนั่นเอง เฮียขึ้นยังไงวะ ยิงอะไรอ่ะ มันอยู่ไหนวะ เอ้ามันลงไปแล้วเหรอกูขึ้นมาทำไมเนี่ย เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตาย อุ้ยกูตายกูตาย ไอ้บ้าเอ้ย เสีย first aid ฟรี ไม่รู้ว่าทำแมวอะไรเฮ้ยเครื่องบินนี่บ่ยิงดิ ยิงไม่ได้เหรอ โอเคยิงมันไม่ได้ ดูครับรู้เรื่องเลย โอ้โหเขาใหญ่ มึงเห็นคนเหรอเฮ้ยเหี้ยใครยิงกู เฮ้ยหลัง โอ้เหี้ยมาไหนวะ มึงยิงไปกูเติมยาก่อน กูตกใจหมดอะไรวะ <laughs> กูนึกว่าใครมา กูไม่มียาเหรอ ยาจะหมดแล้วอ่ะ HP ของคุณเหลือเยอะเกินไป คุณต้องเติมกัญชาแทนใช่ไหม ใครมาบึ้นรถวะ ไอ้ควาย โอเค ตกใจหมดว่าใครยิงกู <coughs> มันมาคนเดียวใช่ไหม เก็บของ ในของมาอยู่ อยากได้กระป๋องน้ำอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยเทพิทักษ์อินซีแลนด์ เทพิทักษ์อินซีแลนด์ เทพิทักษ์ มึงมาหากูทำไม ยิงว่าวตาดิ เอ้ยไม่ใช่ว่านี่นะครับ นี่ไงไม่เป็นไร ปาระเบิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงวะ <laughs> ไหนลองดิลองดิ ปาระเบิดขึ้นดิ เอ้ยปาระเบิดไปเลย เอ้าอะไรวะ เอ้าทรายทะลุ อุ้ยเหี้ยน่ากลัวจังวะ สารพิษพบภัยท่านใช่ไหมเนี่ยเอานี่ไปกินระเบิดควันกูเอาให้มึงเลย ให้ท่านโดยเฉพาะจากหัวใจและใจยิ่ง เอามันไปแล้วมันไปไหนวะ เพิ่งเคยเห็นไทยบ้าเลยนะ อินทรียักษ์เฮ้ยอะไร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 ยิงหาอะไร อย่ายิงมั่วซั่วดิกูตกใจเวนี่กูต่อยเลย มึงเห็นคนด้วยเหรอวะ มึงดูยังไงวะเห็นคนเนี่ย เอ เหลือ14คนอะ ไททันยักษ์ ตามมันไปดีไหมอะอยากเจอนะไป ตามไปดีกว่ามันไปเดี๋ยวของมันกูขี่รถมึงก็แล้วกันเอา มึงก็ไปเหรอเอามึงไปกูก็ไปด้วยเอา ไอ้เหี้ย ไปพร้อมกันเลยดีกว่าไอ้เวน จัดหน่อยจัดหน่อย นั่ง ไปกันเลย วิ่งพ่อออกมา อุ้ยเหี้ย ลงหลีนั่งหาพ่อ <laughs> ใครวะ ใครยิงกูอีกวะ เมื่อกี้นี้ จบแล้วใช่ไหม ไปกันต่อเลย พันยาก่อน พันยาก่อนใช่ไหม <laughs> โอ้ยขี่รถน่ากลัวชิบหาย กูฆ่าหนึ่งตัวตั้งแต่เล่นมา มัวแต่เออแดก เออแดกเสมอที่เธอต้องการ ไอ้ยักษ์ไปไหนแล้ววะ อ๋อทำหาอะไรเนี่ยโอ้ย ขี่รถซิ่งไปบางทีอ่ะผมไม่ชอบแบบนี้เลย ใครยิงหาอะไรอีกวะ อ๋อไอ้เลข4เฮ้ยใครยิงกู ใครยิงกูวะ ทำไมมึงไม่ไปรับเพื่อนวะ ไปรับเพื่อนก่อนเอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์รถเอาพังเอาระเบิดเอา โอ้ย หน้ากากเหมือนกันเปียบเลย <laughs> นี่ใส่มาเพื่อด่านนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมหน้ากากเนี่ย <laughs> เพื่อด่านนี้โดยเฉพาะ รถสีแดง อย่าบอกนะว่ามึงจะขึ้นสีแดง ไปกันเลย ขึ้นสีแดงก็ได้ เอาพันเลือดอีก กูไม่มีกระป๋อง ไม่มีกระป๋องน้ำอ่ะ เหลืออีก7คน รีบเคลียร์ทางหน่อยน้อง มันจะมีไททันมาหาไหมปะตอนเล่นจบนะอุ้ยเหี้ยไอ้ตกปก อ้าวรถหงายรถหงาย นึกว่าจะเอาซะอีกนะไม่เอาแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮียใครยิงใครยิงกู ใครยิงวะ ไม่เจอไม่เจอ เอาตาย ทีนี้กูเหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหม อีกคนหนึ่งก็อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้นะโอ้ยขึ้นได้ด้วยโอ้โห ปัง อูมีจ๋าเลือดน้อยมากเติมเลือดก่อน มึงยิงทำไมเนี่ยฮะเอารถระเบิดรถระเบิดเฮียเฮียเฮียพ่อมึงได้ รถระเบิดนี่ตายหงหมดเลยนะถอยก่อนที <laughs> ยิงรถกูทำไม โอ้โหฝ่าขี่มาตั้งนานนะ อีกคนหนึ่งมันน่าจะอยู่ไหนได้วะ เอ้าทำอะไรกันนะมึงจด <laughs> มึงวางเพลิงกันทำไมเนี่ยฮะ เอาอะไรวะ กูไม่มีระเบิดนะกูมีระเบิด <laughs> ปาใส่แล้ววันเนี้ย ปาใส่ฐานพิภพไททันเฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยใครละปาวะ ใครปาระเบิดวะพี่หายแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว นี่กูเกือบตายทำไปเล่นไปพวกนี้ อย่านะมึงอย่านะมึง กูต้องปิดฉากเป็นคนสุดท้าย ใครจะปิดฉากดีกว่า ไอ้คนสุดท้ายมันไปมุดหัวอยู่ไหนวะ มึงไปเดินเล่นหรือไง เร็วหน่อยฝนจะตกแล้วไอ้เวร ฝนจะตกแล้วอุ้ยเหี้ยตกอย่างแรงเลย ควันแดงๆคืออะไรวะ ไปดูดิ ไปเลยไปเลย ทีมนี้มันเก่งแล้วกูคิดไปเองวะ เฮ้ยอะไรอะไรใครยิงอะไรใครยิงอะไร มาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม เอายิงรถเล่นอีควายรู้ว่าคน ก็ตกใจหมดรู้ว่าอะไร เอาคนอยู่นั่น เอา มีคนอยู่นี่ว่ะ โทษที Happy New Year ไม่มีไททันมานี่หว่า กูนึกว่าจะมีไททันมาซะอีก สาดกระสุน เอาดิ ยิงต่อเนื่องดิ พอละหนวกหู เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไปสลองคนเดียว ไอ้เหี้ยไปสลองคนเดียวเหรอไอ้สัตว์ ไปสลองคนเดียวเหรอ สลองคนเดียวทำแมวอะไร ยกนิ้วโป้ทำแมวอะไรฮะอีเวนยกทำไมนิ้วโป้น่ะ อ้าวจบแล้ว ชนะ เย็นนี้กินไก่ กูไม่กินไก่เหี้ยบอกแล้วลงมาไม่กินไก่ โอ้ไม่อร่อยไก่นะแดกหมูดีกว่า ว้าว เอาอ๋อ <laughs> เหี้ย ไอ้พวกที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าวะ มันเกินเหตุนะเนี่ยมันเกินเหตุนะ อ๋อจบสักที เวล13ไปแล้ว level up thank you ว้าว พอแล้วนะ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย